เอาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 มาแรงนี่พี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง อันนี้เมื่อวันพุธที่ 29แล้วพี่น้อง 3 ตัวมันออก 970 นี่ ล่างก็คือ 79 เนาะพี่น้องเนาะนี่ ของเซียนเขมราฐงวดเมื่อหนึ่งหันเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ได้อพี่น้องเพิ่นติดธุระ เพิ่นติดธุระเพิ่นก็ โทรมาบอกอยู่ว่า เพิ่นไปต่างจังหวัดเพิ่นบ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้งวดที่แล้ว FC ก็ถามกันเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ FC ก็ถามกันเข้ามาอยู่เซียนเขมราฐงวดนี้คือบ่มีบ่ได้เพราะว่าพ่อเพิ่นติดธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นไปต่างจังหวัดว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าเลขดับ เลขดับเพิ่นก็อยู่เนาะพี่น้องเนาะเลขดับเพิ่นก็ดับอยู่ ส่วนเลขติดเลขวินเพิ่นก็แม่นอยู่เนาะพี่น้อง เลขติดเลขวินเพิ่นก็ แม่นอยู่ อีกอย่างหนึ่งทั้งเลขจับคู่ของพ่อเพิ่นมันก็หน่อยคู่นะพี่น้อง FC ก็เลยอยากติดตาม เลขดับก็ดับแม่นบ่เคยมาจักงวด เลขดับเพิ่นยอมรับว่าแม่นบ่เคยมาเลย บ่เคยพลาดเลย ของเพิ่น ก็ถือว่าเก่งอยู่แม่พี่น้องสูตรดับของเพิ่น แต่เลขติดเลขวินบนล่างก็แม่นคือกันแต่เลขจับคู่บ่ปานใด เว้าตามตรงเนาะพี่น้องเนาะเว้าตามตรง เลขจับคู่เพิ่นบ่ปานใด ที่แม่นๆก็คือเลขดับน่ะบ่เคยพลาด เพราะว่ามันก็สิได้ลดต้นทุนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเฮามักเฮาก็สิได้เบาๆ เอามาเบิ่งกัน วันศุกร์ เขียนแต่67เป็นงวดสุดท้ายได้พี่น้องของเดือนมกรานี่ คืองวดสุดท้ายแล้ว 0โอ้ตัวหน่อยเนาะพี่น้องปนบ่อิ่ม มี1มี2เลขติด เลขวิน0 1 2ตัวหน่อยพอเนาะพี่น้อง เน้น1 1กับ2เด่น1กับ2เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมีตัวดีๆก็หามาใส่0 1 2ได้ เพราะว่าพ่อเพิ่นจับคู่บ่ใครเข้า23 25 15 28 4คู่เด้อพี่น้องเด้อศูนย์พ่อเพิ่นบ่จับมันเป็นตัวร่องถ้าพี่น้องมักศูนย์ก็หามาใส่ได้ หรือว่าเขียวมาใส่03 05 0 05 08จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเลขดับบัดนี้ มันก็จะได้ลดต้นทุนของเฮา 03 30 อันนี้คือเลขดับ 93 39 ถ้าพี่น้องมักก็คือเบาๆล่ะเพราะว่า เลข ของพ่อเพิ่นนั่นมันดับ อยู่ทุกงวดนะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ วันศุกร์ที่31มื้อแรกนี่ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนา ของเซียนเขมราฐเลขติดเลขวินบนล่างนี่คือ012นี่ เพิ่นจับคู่ให้ก็คือ23แล้วก็25แล้วก็15แล้วก็28นี่มี4คู่4หาง ส่วนดับบนล่างนี่ก็0330 9339นี่ เบิ่งลายมือของเพิ่น อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้อ ขอบบุญขอบคุณนั่น เซียนเขมราฐหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง มันๆแห้งๆปังๆกัน เฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม